สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไม JinAomsin ครับวันนี้ผมพามาเที่ยวนานะครับพามาดูสมุนไพรที่สั่งมาจากในเน็ตสมุนไพรตัวนี้บอกไว้เลยใช้ประโยชน์จากใบเขาได้เยอะมากๆและดีมากๆเลยปลูกไว้ที่บ้านครับใบเขามีประโยชน์จะเอาไว้กินแก้ไอแก้อาการไมเกรนแก้อาการภูมิแพ้คนที่เป็นแพ้อากาศคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับต้องต้นนี้เท่านั้นต้นนี้ก็คือหนุมานประสานกายครับ ชื่อก็เพราะไม่ได้ใช้แค่อยู่ในไทยนะครับคุณผู้ชมอยู่ต่างประเทศก็ใช้เหมือนกันเรามาดูสรรพคุณของหนุมานประสานกายด้วยกันครับต้นนี้ผมซื้อมาในราคาต้นละ80 บาทครับรวมค่าส่งแล้วก็จะประมาณ160ครับเอามาเป็นสมุนไพรไว้ใช้ไว้กินในบ้านได้ด้วยและคนนิยมมาปลูกประดับด้วยครับทำรีสอร์ทหรือทำบ้านที่ชอบปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆมีต้นนี้ไว้นะครับไล่ยุงได้อย่างดีเลยครับเดี๋ยวไปดูสรรพคุณกันเลยครับ
แชมพูริโอราแชมพูขิงชะครามมะคำดีควาย แก้ปัญหารังแค คัน ชนะตุ กากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ขายเพียงขวดละ 250 บาท และมีอีกชุดหนึ่งคือชุดริโอรา Herbal Hair Lotion และริโอราแชมพูใบหมี่ดอกอัญชัน แก้ปัญหาผมบาง ผมขาว ผมร่วง หัวล้าน และอาการคัน และยังมีสบู่ย่ารีแพร์ ขายเพียงชุดละ 450 บาทครับ ได้ทั้งหมด 3 อย่าง สามารถแอดไลน์ RUKTIP และโทร 0641464555 สนใจสอบถามหรือแอดไลน์ได้ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปัจจุบันสมุนไพรไทยเราจะเป็นที่นิยมอย่างมากเลยจะมาปลูกเป็นธุรกิจก็ได้ครับถ้าใครขยันปลูกก็ปลูกขายได้คุณผู้ชมช่องทางการจำหน่ายมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นใน Lazada ใน Shopee หรือว่าในกลุ่ม Facebook สามารถขายได้หมดครับแต่ต้นหนุมานประสานกายหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับในปั๊มน้ำมันก็มีครับสรรพคุณของเขาหลักๆเลยนะครับให้เรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับคุณผู้ชมผมให้เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักคนที่เป็นหลอดลมอักเสบภูมิแพ้วัณโรคสรรพคุณแรกเลยทั้งต้นของเขามีรสหอมเผ็ดปลานะครับขมเล็กน้อยมีสรรพคุณช่วยทำให้เลือดลมเดินสะดวกขึ้นโดยใช้ทั้งต้นนี้เลยใบของเขาไม่ได้ปลูกไว้ประดับอย่างเดียวใบมีรสเผ็ดปลาขมเล็กน้อยมีสรรพคุณช่วยหอบหืดแพ้อากาศภูมิแพ้โดยการใช้ใบสดประมาณ9ใบนำมาต้มกับน้ำ3ถ้วยแก้วเคี่ยวจนเหลือแค่1ถ้วยแก้วใช้รับประทานก่อนอาหารวันละ2ครั้งเช้ากับเย็นเป็นเวลา7วันโรคนี้จะหายไปทันทีครับมีคนถามผมมาเยอะมากเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับหลายคนเป็นครับยิ่งคนที่อยู่ในเมืองกรุงนะครับคุณผู้ชม PM 2.5 นะผมบอกว่าร้ายแรงมากเลย สามารถปลูกต้นหนุมานประสานกายนี่แหละเอาไปแก้ได้แค่เก็บใบเขาไปต้มดื่มนอกจากนี้คนที่เป็นหลอดลมอักเสบปอดอักเสบให้ใช้ใบสด9ใบมาต้มน้ำ3ถ้วยเหมือนกันเคี่ยวให้เหลือแค่1ถ้วยรับประทานก่อนอาหาร2ครั้งเช้าเย็น7สัปดาห์ดีขึ้นแน่นอนครับคนที่เป็นวัณโรคปอดก็สูตรเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมแต่ให้กินติดต่อกัน60วันเอ็กซเรย์ดูแล้วปอดจะดีขึ้นระดับน่าตกใจเลยคุณผู้ชมครับแล้วสมุนไพรตัวนี้ปลูกง่ายด้วยดูแลง่ายด้วยนะครับคนที่มีอาการไอให้ใช้ใบสดประมาณ9ใบมาต้มน้ำดื่มจะตำให้ละเอียดคั้นเอาแต่น้ำผสมกับเหล้ากินเป็นยาก็ได้แต่ถ้าใครไม่กินเหล้าก็ให้ต้มใบของเขายังเป็นยาที่สำหรับแก้ไออยู่แล้วบรรเทาอาการไอบรรเทาอาการหวัดแก้ร้อนในเจ็บคอคออักเสบช่วยได้ด้วยการใช้ใบสดนำมาเคี่ยวแล้วค่อยๆกลืนช้าๆลงไปคนที่เป็นแผลในปากเกิดจากการร้อนในก็ให้รับประทานใบสด 1-2 ใบเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมใบเขานิ่มๆนะกลืนไม่ยากนะครับ เนี่ยผมลองกินไปแล้วโอเคอยู่นะกินง่ายกลืนง่ายอยู่ครับนอกจากนี้คนที่อาเจียนเป็นเลือดหลายคนเป็นนะครับอาเจียนเป็นเลือดแล้วไม่กล้าไปหาหมอสันนิษฐานว่าตัวเองเป็นโรคอะไรเหมือนโรคมะเร็งหลายคนกินตัวนี้เพื่อบรรเทาอาการก่อนก็กินได้ครับให้ใช้ใบสดประมาณ12ใบใบย่อยของเขาแบบนี้1 2 3แบบนี้ครับอันนี้คือใบย่อยนะครับเอามาคั้นน้ำ2ถ้วยตะไลรับประทานครั้งละ1ถ้วยตะไลกินติดต่อกัน 5-7 วันอาการไอเป็นเลือดแล้วก็อาเจียนเป็นเลือดแบบนี้จะหายไปทันทีเลยเขายังมีความสามารถในการแก้พิษได้ด้วยคนที่เจอพิษเกี่ยวกับเห็ดเกี่ยวกับแมลงเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆใช้ใบนำมาคั้นนำมาผสมเหล้าหรือว่านำมาต้มก็ได้ครับทั้งต้นยังเป็นยารักษาโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ช่วยแก้อาการตกเลือดหลังจากการคลอดบุตรของผู้หญิงนำมาทาเป็นยาสมานแผลห้ามเลือดได้ด้วยจะใส่แผลสดทำให้แผลแห้งเร็วขึ้นได้ด้วยครับช้ำในจากการโดนทำร้ายร่างกายใดๆก็ตามตัวนี้สามารถแก้ช้ำในได้ด้วยโดยให้ใช้หนุมานประสานกายประมาณ 3-1 ช่อช่อก็คือตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่อนะเอามาตำให้ละเอียดต้มกับน้ำครึ่งแก้วกรองด้วยผ้าขาวกินแบบนี้ทุกเช้าทุกเย็นครับตัวนี้จะช่วยให้แก้อาการช้ำในอาการเส้นเลือดฝอยในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะช่วยให้กระจายเลือดลมแก้เลือดที่จับเป็นก้อนหรือเลือดคั่งอยู่ภายในได้ด้วยนะครับในประเทศเขตร้อนต่างๆก็นำเอาไปใช้เป็นสมุนไพรแก้อาการภูมิแพ้โรคแพ้อากาศโรคหืดหลอดลมอักเสบคนญี่ปุ่นก็ใช้เหมือนกันเอาไปวิจัยเรียบร้อยสามารถแก้โรคปอดปอดชื้นวัณโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบเยื่อบุท้องอักเสบเยื่อหุ้มปอดอักเสบชนิดที่มีหนองแล้วก็มีเนื้อร้ายในปอดคนที่เป็นโรคปอดไอกลแก้ไขข้อบวมแก้โรคไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยภูมิแพ้โรคปอดวัณโรคเกี่ยวกับในปอดในคอของเราแต่ข้อห้ามก็มีนะครับต้องขออภัยเรื่องลมแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานพายุเข้า ตกหนักหลังคาปลิวต้นไม้หักเต็มเลยครับรอบนาผมเดี๋ยวจบคลิปจะไปเก็บต้นไม้ออกจากถนนก่อนเผื่อชาวบ้านมาหาปลาจะได้เดินทางสะดวกดีขึ้นสมุนไพรตัวนี้ไม่ใช่แค่มีประโยชน์อย่างเดียวนะครับข้อห้ามของเขาก็มีนะก่อนที่จะกิน ต้องสังเกตอาการตัวเองดีๆก่อนคนที่ตั้งครรภ์อยู่ ห้ามกินเด็ดขาดนะครับ อาจทำให้แท้งลูกได้ คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ ห้ามกินเด็ดขาดเหมือนกันเพราะว่าเขาจะทำให้เลือดสูบฉีดเร็วขึ้น คนที่กำลังออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าทำงานหนักๆมาเหนื่อยๆนะครับ อาการหัวใจเต้นเร็ว ห้ามกินนะครับ เพราะว่าอันตรายมากๆ เขาจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นครับ คนที่เป็นโรคหัวใจความดันมีครรภ์อยู่ห้ามกินสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ต้องแน่ใจจริงๆก่อน ฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพรทุกตัวถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ปลูกไว้รอบบ้านไม่เสียหายครับ ถ้าไม่ปลูกเป็นสมุนไพรก็ปลูกไว้กันยุงได้ ปลูกเพื่อความสวยงามก็ได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ